Mind&Nat
ฉันนั่งระเบิดปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่แปลกจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
วันนี้เธอตกปลาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ตกนะระเบิด
เออเธอก็ระเบิดปลาจนไม่มีปลาออกมาแล้วน่ะฉันว่ามันคงหมดแล้ว
มันสูญพันธุ์หมดแล้วเหรอ
ฉันว่าคงงั้นนะสูญพันธุ์หมดแล้วแหละ
โอ้ไม่ฉันก็ได้เราจะกินอะไรกันน่ะ
ไม่มีอะไรกินนะสิปิดเทอมแบบ นี้มันก็ แถมตกมาอยู่ในเขาวงกตด้วยอ่ะบางฉันรู้สึกว่าไม่มีอะไรกินเลยถ้าเปิดเทอมก็ยังไปหาอะไรกินหลังโรงเรียน
ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ฉันจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ
ฉันอยากกินขนมจีนนะ
ฉันจะกินลูกชิ้นทอดหลังโรงเรียน
ฉันอยากกินมาม่าผัดนะ
โอ้ฉันจะกิน ไอ ติมทอด
ฉันอยากกินสปาเกตตี้
โอ้ฉันจะกิน ไอติม
ฉันอยากกินไก่ทอด
ฉันจะกิน ทุกอย่างเลย
ฉันจะกิน fish and chips
ฉันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าฉันอยากเปิดเทอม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 เพราะฉันอยากไปกินขนมหลังโรงเรียน
ฉันจะกินหมดเลย
ทุกคนทุกคนอยากเปิดเทอมหรือเปล่านะฉันก็กับบันนี่
ฉันอยากเจอเพื่อน
ฉันก็อยากเจอเพื่อน
อยู่บ้านฉันเบื่อ ไงฉันจะเป็นบ้า
เออฉันตอนนี้เธอเป็นบ้าอยู่นะ
ชายเกิลฉันมาติดอยู่ในเขาวงกตทำไมกันเนี่ย
เออ เธอเป็นบ้าไปแล้วน่ะทุก
ไม่ต้องตามหาฉันชายเกิล
โอ้เธอจะไปไหนเธอก็หลงอยู่ในเขาวงกตนี้แหละ
ปล่อยฉันไว้ตรงนี้
โอ้โอ้
อ้าวเจอได้ไงเนี่ย
<laughs> ก็เห็นเธอวิ่งดุกดิกเขาวงกตมันก็มีอยู่แค่นี้น่ะ
แค่ไหนนะ
แค่นี้
แค่นี้เองเหรอ
แค่นั้น
แค่นี้
แค่นอน
แค่กระจิ๊ดตรงนี้
ใช่เลย
ให้ตายเถอะ
มีใครอยากเปิดเทอม
ถ้าเราหนีกันไม่ได้ก็แสดงว่าเราหนีสัตว์ประหลาดไม่ได้ด้วยนะสิ
แต่ว่าเราอยู่ในนี้มาก่อนสัตว์ประหลาดมันไม่รู้หรอกนะว่าช่องทางไหนเป็นยังไง
จริงด้วยชายเกิล งั้นฉันว่าเราควร enjoy เวลาที่มีอยู่ตอนนี้ว่ายน้ำเล่นดีกว่า
ใช่ เลย
ว้าแต่
ในเมื่อตอนนี้ปิดเทอมอยู่เราก็เล่นน้ำก่อนละกันเปิดเทอมมาจะได้ไปเจอเพื่อน เจอ
เจอเพื่อนเลยเหรอ
ใช่ได้ไปหาอะไรกินด้วยโอ๊ยบันนี่เธอเป็นอะไร
อะชั่ว โดนกระซัว
โอ้โอ้โอ้เย้ยร่างเธอไร้วิญญาณไปแล้ว
ต้องมีใครทำบันนี่แน่เลยฉันก็ฝากฉันก็สืบด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวฉันจะพาร่างเธอไปก่อนนะโอ้จับเธอไม่ได้ด้วยเธอน่าจะกลายเป็นวิญญาณไปแล้ว เอาบันนี่เธอทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังป้องกันตัวอยู่นะชายเกิล
เธอป้องกันตัวจากอะไร
ไม่รู้สิเมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้กระซวกเอาฉันก็เลยงงไปหมดเลยนี่ ใช่ต้องไปอยู่มุมแล้วก็
โอเค บันนี่เธอ
จะเข้าใกล้นะโดนนะโดนนะบอกก่อนนะ
เธอเข้ามุมไปก่อนฉันขอคุยกับทุกคนก่อนนี่ทุกคนว่าบันนี่แปลกหรือเปล่าฉันก็ว่าช่วงนี้บันนี่อาการหนักอยู่นะ แต่ว่าชายเกิลน่ะมีเรื่องอยากจะถามหน่อยว่า ทุกคน ไม่ชอบอะไรที่โรงเรียนมากที่สุดน่ะชายเกิลน่ะขอกระซิบบอกหน่อยชายเกิลน่ะไม่ชอบคุณครูใจร้าย
ช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้าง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 
เอ
โช อาจารย์
บันนี่เมื่อกี้ฉันไปคุยกับทุกคนมาแล้วแต่ว่าเพิ่งคุยได้แค่แป๊บเดียวนะฉันน่าจะต้องมาสนใจเธอก่อนไม่รู้ว่า
แสงอะไรอยู่บนฟ้าน่ะ หายไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วจริงๆวันนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันว่าเธอน่าจะหลอนอะไรสักอย่าง
ป๊อปคอร์นน้ำพุ
เมื่อกี้ฉันถามทุกคนไปแล้วเธอมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ว่ายังไง
เธอไม่ชอบอะไรที่โรงเรียนมากที่สุดน่ะ
ฉันไม่ชอบคุณครูคณิตศาสตร์
ฉันไม่ชอบคุณครูโรงเรียนอนุบาลของฉันเลยเหมือนกัน
อนุบาลหมีน้อย
ใช่เลยอนุบาลกระต่ายน้อย
ฉันไม่ชอบให้คุณครูให้ฉันไปนอนกลางวันนะฉันไม่ชอบเลยฉันเบื่อมากช่วงกลางวันเป็นช่วงที่ฉันเนี่ยเลือดพล่านพลุกพล่านตลอดเวลาฉันต้องดีดตลอดนะ
ฉันไม่ชอบครูใจร้าย
ฉันก็ไม่ชอบครูใจร้ายฉันไม่ชอบครูที่ตีฉันไม่ชอบครูดุฉันไม่ชอบครูบ่น
ฉันขอเมานิดนึงมีคุณครูชื่อว่าแบนบาลิน่าน่ะที่โรงเรียนฉันโหดมากฉันนะไม่อยากเจอเลยนะ
เดี๋ยวเธอลองอธิบายรูปพรรณสันฐานหน่อยเซ
อ๋อคุณครูเป็นตัวสีขาวขาวนะ
มีโบสีชมพูด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่เลย
แล้วก็มีปากยิ้มหวานๆใช่ไหม
อ๋อถูก
เวลาตอบผิดชอบดุใช่ไหม
อ๋อใช่
อยู่ข้างหลังเธอนั่นแหละ
อ๋อบันนี่เธออย่ามามั่วใครจะมาเข้าในเขาวงกตได้อีกนอกจากเรา คุณครูอยู่ที่โรงเรียนต่างหากล่ะ
ก็แล้วแต่เธอนะ
โอ้ เอ้ ฉันว่านะ เอ้ย
ว้ายคุณครูทำ โทษ ไปดีกว่า
ฉันเชื่อแล้วไม่น่าเมาครูเลยนะ เย
ว้ายเจ้าตัวนี้แหละเมื่อกี้ที่มันไล่ฉัน
้ ย โอ้
หนีสิรออะไรล่ะว้ายโดนกระซวก
เย้ย คือโอ้ย ตกลงมาในเขาวงกต เจ๊เจ๊ คุณครูยังอยู่ บันนี่ครูหันหลังอยู่ฉันว่ารีบไปดีกว่า
ฉันก็รีบอยู่นะชายเกิล
โอ้ยหนีครูเป็นงานของเรา เจะเรื่องถนัดเรื่องถนัด
ฮัชพับ
โอ้ครูยังไม่รู้ เจ้าปั๊บเจ้า เอ้ยครูตกลงไปในเขาวงกตแล้ว
ชึบ
จึ๊บ ไปต่อไปต่อไปต่อ
ชึบฮัชึบ
จึ๊บ โอเคไปต่อไปเอ๊ะ
ครับ
เธอเป็นนักกระโดดสูง
ชึบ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 
จึ๊บ จึ๊บโอเคไปต่อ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 ไม่รอแล้วหวังว่าคุณครูคง ไม่ทำโทษพวกเราอีกนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ฉันเห็นคุณครูกำลัง
วาย
เฮ้ยฉันว่ารีบไปหอคอยดีกว่า
ว้าบันนี่ล่วงอีกแล้ว
ชึบ
อะไรปะ
ชึบ
ฮ่า
โอ้พอเธอล่วงเสร็จฉันล่วงต่อ ชึบ
ฉันก็รีบไปให้ถึงหอคอยเถอะ
โอ้โอ้โอ้พี่โตมาให้กำลังใจนะโอ้โอ้เหมือนเห็นอะไรแวบๆโอ้ยคุณครู คุณครูมาคุณครูมาแล้วไปต่อเล
คุณครูมาแล้ว
ย โอ้เราล่วงกันคนละทาง โอ้ฉันจะไปต่อเองบันนี่เจอกันที่หอคอย
วิ่งเร็ว คุณครูมาแล้ว
อย่าให้ครูจับได้นะโดนตีก้นลายเลยทีเดียวแหละ นี่ขนาดปิดเทอมนะครูยังตามหลอกหลอนเขาวงกต
ฉันก็เร็ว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 คุณครูมาแล้วคุณครู
โอ้โอ้โอ้ โอ้ฉันกำลังไปฉันกำลังไป ฉันกำลังไปโอ้ โอ้ฉันเอ โอ้พี่โตมาให้กำลังใจถึงที่อีกแล้ว
ฉันก็เลยคุณครูมาแล้ว
โอ้ขอปีน ปีน ปีน
ว้ายคุณครูคุณครูคุณครูมาล้อมหน้าทางเข้าหอคอยแล้วด้วย
โอ้โอ้ครูมาอยู่ทางเข้าหน้าหอคอยแล้วงั้นชายก็ขอแอบแป๊บ ย่อง ย่องเบา เอออยู่อยู่อยู่แอบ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  เฮ้ย
ชายเกิลเสียงชายเกิลนี่
เออฉันแอบครูไม่มี
โอ้ไม่ชายเกิลเธอฟื้นแล้วเหรอเนี่ย
ฉันเข้ามาข้างในแล้วน่ะ
ก็ดีมากเลยรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนสิรออะไรล่ะเดี๋ยวมันก็ตามเข้ามาหรอก
โอ้ย นอกจากคุณครูมิสทีก็มีครูแบนบาลิน่านี่แหละที่ฉันไม่ชอบเลย
โอ้วิ่งมาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ย บันนี่เราต้องใช้แผนหลอกล่อถ้าครูจะบอกว่าถ้าครูมาเราต้องโดดแต่เราไม่ต้องโดดแล้วครูตกไปแล้วน่ะ
ว้าย ว้ายคุณตกไปแล้ว <laughs> โดนสับขาหลอกโดนสับขาหลอกชายเกิลเตรียมป้อมปืนให้พร้อมเลยเดี๋ยวครูต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งชัวร์ มาแล้วนั่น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 
มาแล้ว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  เออ มาแล้วเตรียม
ยิง ยิง
ฉันจะเฝ้าตรงนี้อีก
มันได้ยิงไปสองนัดแล้ว โว้
เอ้
ย
ย
ไม่รอดแฮะ มาถึงคุณครูเหรอ
หมายถึงเรานี่แหละ
แต่ฉันไม่ชอบครูคนนี้เลยแฮะ
เหมือนฉันเลย